ครับสวัสดีครับคลิปนี้คลิปที่3นะครับที่เราจะมาคุยกัน กับเหรียญเต่าหลวงปู่หลิวนะครับ คุยกันไป2รุ่นแล้วนะครับมีรุ่นสุขใจนะครับรุ่น รวยรวยรวยนะครับอันนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ค่อนข้างจะโด่งดังเหมือนกันในปัจจุบันนะครับแต่ก่อนเนี่ยที่ผมเช่าประมาณปี 2550 เนี่ย องค์นี้เช่ามาประมาณ320 บาทนะครับเช่าในเว็บประมูลเหมือนเดิมนะครับผมก็จะเช่าแต่ในเว็บประมูลอย่างเดียวนะครับ องค์นี้ เป็นปลดหนี้ปี 40 นะครับปลดหนี้ปี 50 ปลดหนี้ปี 2536 เนี่ยรุ่นแรกนะครับแล้วก็มา 40 รุ่นนี้นะครับ วัตถุประสงค์ในการสร้างก็น่าจะเป็นการเหมือนกับท่านหลวงปู่หลิวเนี่ยให้กำลังใจ ช่วงนั้นช่วงปี 40 ยุคฟองสบู่แตกนะครับ ก็ เศรษฐกิจเราแย่มากๆนะครับท่านก็เลยสร้างรุ่นนี้ขึ้นมานะครับเป็นรุ่นปลดหนี้ปี 40 นะครับ จำนวนสร้างเนี่ยไม่เยอะนะครับไม่เยอะเหมือนรุ่น2รุ่นที่แล้วนะครับแต่เนื้อทองแดงนี่ก็อยู่ประมาณ 50,000 เหรียญนะครับ เนื้อ ทองคำ99 เหรียญ เนื้อเงิน499 เหรียญนะครับปัจจุบันนี้ราคา ไม่สูงมากนะครับแต่ว่าก็เกิน10 เท่าของสมัยนั้นของสมัยปี 50 ที่ผมเช่านะครับ อยู่ที่ประมาณสัก 3,000 ได้ 2,000 ปลายๆ 3,000 กลางๆ 4,000 ไม่เกินนะครับถ้า ในกรณีเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงก็จะ แยกพิมพ์ไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมเอาข้อมูลมาจากในส่วนของเว็บไซต์การันตีพระนะครับผมไปเสิร์ชดูนะครับเว็บการันตีพระก็จะมีข้อมูลค่อนข้างเยอะเพื่อนๆที่ ไม่ใช่สายที่เดินตามสนามนะครับตามตู้นะครับก็ ซื้อจากเว็บไซต์หรือว่าซื้อจาก จีพระหรือว่าซื้อจาก Facebook นะครับก็ได้ข้อมูลของการันตีพระนี่ก็จะดีนะครับ หลักๆเนี่ยก็จะมีพิมพ์ที่เขาบอกว่ามี3พิมพ์นะครับ ในพระชุดนี้นะครับก็จะเป็น พิมพ์10 นิ้วพิมพ์9 นิ้วนะครับแล้วก็พิมพ์นิ้วสั้นนะครับของผมเนี่ยผมจริงๆแล้วในส่วน ของหลวงปู่หลิวผมสะสมเนี่ยจากความชอบนะครับไม่ได้ได้ศึกษาอะไรมากมายดูจาก คร่าวๆดูคร่าวๆไม่ได้ดูลึกๆเหมือนกับ รุ่นอื่นที่ผมชอบมากๆหรือว่าที่ผมแบบ ศึกษาติดตามมากๆนะครับ อันนี้ผมก็เลยไม่ค่อยได้ดูรายละเอียดเท่าไหร่ไม่ค่อยได้เห็นรายละเอียดเท่าไหร่แต่ก็ดูจากในเว็บเป็นหลักนะครับว่าจะดูยังไงนะครับเบื้องต้นนะครับถ้าดูที่โค้ดนะครับผม โค้ดก็อยู่ด้านขวามือนะครับขวามือขององค์พระ ครับดูอีกทีนะครับพอดีเมื่อกี้มันแสงมันไปส่องกับตัวกล้องส่องนะครับ นะครับโค้ดด้านบนนะฮะด้านบนขวามือเราแล้วกันนะครับ เนี่ยก็จะมีโค้ดตอกไว้ทุกเหรียญนะครับโค้ดแล้วนะโค้ดเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมซูมให้ดูชัดๆนะฮะ โค้ดน่าจะมีสัก 2-3 แบบนะครับผมไม่แน่ใจนะครับที่ผมเห็นแตกต่างก็จะมีอยู่2แบบนะครับอันนี้เป็นแบบหนึ่งนะครับแล้วก็ดูที่บอกว่า10 นิ้ว9 นิ้วนะครับแล้วก็นิ้วสั้นก็จะดูที่มือ ขององค์พระนะครับผม นี่นะฮะ ซูมให้ดูนิดหนึ่งนะครับอันนี้น่าผม ที่ผมดูนะครับผมไม่แน่ใจน่าจะเป็น พิมพ์9นิ้วหรือไม่ก็พิมพ์นิ้วสั้นนะครับอันนี้เป็นจุดที่จะพิจารณาดูอีกทีหนึ่งนะครับรวมทั้งตัวตัดนะครับผม ตัวตัดเนี่ยปี2540เนี่ยก็จะเป็นตัวตัดที่ เขาเรียกตัวตัดที่ละเอียดนะครับ ตัวตัดหลังปี2540นะครับตัวตัดลักษณะตัวตัดของเหรียญก็จะค่อนข้างจะละเอียดนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูทั้งสองฝั่ง นี่นะฮะ เดี๋ยวดูอีกด้านหนึ่ง นะครับ ครับนี่ก็เป็น หลักการดูเบื้องต้นนะครับดูความคมชัดขององค์พระนะครับ ทั้งหมดนะครับ ดูโค้ดนะครับดูตัวตัดแล้วก็ดูพิมพ์นะครับผม ก็เป็นการพิจารณาเบื้องต้นในการที่จะเลือกเช่าหานะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมก็ลองเสิร์ชหาดูจากเว็บไซต์นะครับผม โอเคนะครับคลิปนี้ก็ มีเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมท้ายคลิปก็จะทำให้ดูเหมือนเดิมนะครับว่า10 ปีที่แล้วซื้อเท่าไหร่นะครับปัจจุบันราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับเอาให้เพื่อนๆดูนะครับว่าควรจะเลือกเก็บสะสม พระอะไรนะครับถ้าเกิดเราเลือกถูกเนี่ยมีกำไรขนาดไหนนะครับขอบคุณมากครับ
ครับก็ ปี 2550 นะครับเช่าก็แค่ 320 บาทนะครับค่อนข้างถูกมากเลยช่วงนั้นยังไม่ค่อยมีคนนิยมนะครับ ครับมาดู 2564 นะครับ 3,320 บาทนะครับ
ครับก็ใช้เวลาประมาณ12 ปีนะครับราคาขึ้นมาประมาณ10 เท่านะครับผม